สวัสดีครับทุกคนวันนี้ Jackie Journey อยู่กับ แจ็คนะครับที่เมือง Antwerp วันนี้แจ็คจะพาทุกคนมา ทำการช้อปปิ้ง ที่เมือง Antwerp เป็นแบรนด์หลักนะครับแบรนด์โปรด หนึ่งในแบรนด์โปรดก็คือ Dries Van Noten นะครับ เป็นหนึ่งในแบรนด์โปรดของแจ็คนะครับแล้วก็คือก่อนหน้านี้ที่ก่อนที่จะมาร้านนี้เนี่ยแจ็คไปร้านที่ชื่อว่า Louis มานะครับนี่ ได้เสื้อ Comme des Garçons มา1ตัว Dries Van Noten ก็คือเป็นร้านที่อยู่ตรงนี้นะครับเป็นร้านที่ชื่อว่า จะมีป้ายข้างหน้าว่า Mode Palais Mode Palais ก็คือเหมือนเป็นแบบ House of Fashion นะครับอยู่ที่เมือง Antwerp นะครับเบลเยียม เป็น Flagship Store Dries Van Noten ก็คือถือว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่เราเนี่ยชอบมากนะครับตั้งแต่สมัย 6-7 ปีที่แล้วก่อนที่เราจะเริ่มรู้จักแฟชั่นอย่างเต็มตัวก่อนที่เราจะ ก้าวเข้าสู่วงการแฟชั่นอย่างเต็มตัวนะครับ คือถือได้ว่าเป็นหนึ่งแบรนด์หลักๆแบรนด์แรกๆเลยที่เขามีดีไซน์ที่เราเห็นแล้วแบบจำได้เมื่อปี คอลเลกชันปี 2014 ถ้าจำไม่ผิดนะครับก็คือเราเห็นแบรนด์เนี้ยแล้วเขามีการดีไซน์ที่แบบ เราดูแล้วมันแบบเนี่ย ดูแล้วมันรู้สึกว่ามันแปลกตานะครับดูแล้วมันต้องหันเหลียวหลังกลับมามองนะครับเราเลยรู้สึกว่ามันมีความ พิเศษ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลยแบบเรียนรู้เกี่ยวกับแบรนด์ Dries Van Noten มาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้สวยมากเลยอะ ตัวเนี้ยเข้าไปลองดูไหมแต่ว่าถ้าเข้าไปแล้วก็คือมีแววว่าจะต้องเสียเงินแน่ๆนะครับ ทำใจไว้ก่อนเลยว่าต้องเสียเงินอย่างแน่นอน แต่ว่าร้านเขาก็สวยนะ ประเด็นก็คือเพิ่งไปช็อปร้าน Louis มาร้าน Louis เป็นร้านแบบ concept store ยังไงดี ลองข้ามไปดูยังไงดี ราคาแรงอยู่นะ380นะเอายังไงดีตัวนี้ เอายังไงดีเข้าไม่เข้าแต่ตอนนี้ยืนอยู่หน้าร้านแล้ว เข้าไม่เข้าดี Dries Van Noten นะครับ ร้านมีความแบบคล้ายๆนี้เลยอะ Harry Potter Gringotts เข้าละกันปะไหนๆก็มาแล้วนะครับ ยังไงดีเล็งตัวนี้ไว้อะ ลองมา 595 ยูโรอะ Oversize ตัวนี้ก็สวยนะ ลายเขาสวยๆทั้งนั้นแหละลายที่เนี่ย ร้านเขาก็ดูดีนะบรรยากาศนะน่าช็อป นี่นะฮะแล้วก็มีร้านพ่อลูกนะครับสองคนนี้ที่มาช็อป น้องหน้าตาดีมาก อ๋อแล้วก็มีเป็นแบบลายธรรมดา ตัวนี้ผ้าดีมากเลยอะ ไม่ลองไม่ได้แหละ ราคาเท่าไหร่เนี่ย 485อันเนี้ยเข้าห้องมาลองแล้วยังไงดี วิวห้องลองเขาก็น่ารักนะที่นี่ เปิดหน้าต่างห้องลองไปก็จะเห็นเป็นเมือง Antwerp อ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองตัวนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกัน ลองแล้วนะตัวนี้ที่อยากได้แบบแอบยาวไปนิดนึงนี่ขนาดไซส์ S นะ คือมันมีความเป็นแบบ double layer ไงสองชั้น ยาวไปอะดูตลก ตัวนี้เข้ากันกว่ามากอะเอาจริง สวยกว่าตัวเมื่อกี้อีก สรุปว่าออกจากร้านมาแล้วนะครับ ก็คือไม่ได้ซื้อ นี่เลยตัวนี้เลยที่เราอยากได้ก็คือ เราเดินมาเนี่ยแล้วเราก็เห็นว่ามันอยู่หน้าร้านเนี้ยแสดงว่ามันต้องมีมากกว่า2ตัวแน่นอน ก็คือตัวนี้นะครับ นี่ ราคา นี่ 485 ยูโรนะครับ ตัวนี้เลยใช่ แต่ว่าพนักงานที่ร้านบอกว่าไม่มี เมื่อเขาบอกว่าไม่มีอ้าวแล้วตัวที่อยู่ข้างหลังนี้คืออะไร ตัวที่อยู่ข้างหลังนี้ก็คือแสดงว่าต้องมีมากกว่า1ตัวแน่นอนนะฮะ แต่ว่าพนักงานบอกว่าไม่มี เราก็เลย ไม่ได้ซื้อ แล้วก็เขาก็บริการไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อย enthusiast ไม่ค่อยแบบ นะ ไม่ค่อย enthusiast นะครับ ในการบริการเท่าไหร่ เราก็เลยรู้สึก ไม่เป็นไรดีกว่าถ้าอย่างนั้น ถ้าไม่อยากบริการเราก็ไม่ซื้อนะครับ เราก็เลยไปจบที่ร้าน Multi Label Store อีกร้านหนึ่ง ซึ่งอยู่ใน Antwerp เช่นกันนะฮะ ร้านนี้เนี่ยปกติ จะขึ้นชื่อว่าเป็นร้านที่มีพนักงานหยิ่งมาก พนักงานจะแบบจะหยิ่ง จะไม่ค่อย friendly ต้อนรับลูกค้านะครับ เข้าไปก็จะมีความแบบ มีความมองเหยียด นะ พนักงานร้าน SA เนี่ย ไม่เข้าใจว่าเขาเป็นอะไรกันนะครับ ก็คือจะมีการมองเหยียดลูกค้าทั้งๆที่เอาเงินมาให้อะเนาะ คือ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาเราซื้อของเขาเนี่ย พนักงานเขาก็จะได้คอมมิชชั่นใช่ไหมฮะ แต่ว่าถ้าเขาบริการเราไม่ดีเราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่อยากจะให้ คอมมิชชั่นแก่พนักงานคนนั้น ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าเดินออกมาเลยดีกว่า แล้วพอ Jackie ไปปรึกษากับเพื่อนที่เป็นสไตลิสต์อยู่ร้านแบรนด์อื่นเนี่ยเขาก็บอกว่าทำถูกต้องแล้วนะครับ ที่เราไม่ได้ไปซื้อของหรือว่าไปสนับสนุนแบรนด์เขานะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่ชอบแล้วเราก็ไปซื้อเนี่ย พนักงานคนนี้เขาก็จะยังได้เงินอยู่ ได้ค่าคอมมิชชั่นด้วย นะฮะ เดี๋ยวพาไปดูร้าน LOUIS กัน ตรงนี้ก็คือน่าจะเป็นร้าน Acne Studio ที่มีเจ้าของเดียวกันนะครับ ก็คือนี่เลย Jackie ซื้อร้าน LOUIS นี้มานะฮะ ร้าน LOUIS ร้านนี้แหละ ที่ซื้อมาแต่ว่า เพราะว่าไม่ได้ซื้อที่ Dries Van Noten นะครับ ก็เลยได้ของที่ร้านนี้มาแทน แล้วก็ดูของเนี่ยเขาก็จะมีการจัดแต่ง Windows Display ที่แบบค่อนข้างน่าซื้ออยู่นะ นี่เป็นชื่อถนนนะครับ ถนนชื่อว่า Lombardenstraat มันตั้งอยู่ในพวกย่านช้อปปิ้งของ Antwerp ถ้าเดินไปทางขวาฝั่งนู้นเนี่ย แล้วก็เลี้ยวขวาเนี่ย มันก็จะเป็นร้าน Dries Van Noten นะฮะ เอาเป็นว่าเดินพาทัวร์ดีกว่า นี่ข้างหลังนี้ก็จะเป็นร้านหลุยส์นะฮะ ที่เราไปช้อปปิ้งมาร้านนั้นตรงนั้น นี่เลยได้ร้านหลุยส์นี้มา แล้วก็เดินมาหน่อยเนี่ย ตรงมุมนี้ใกล้ๆร้านเลยเนี่ย 50 เมตร มันก็จะมีร้านคาเฟ่นะครับ ที่มีวิว เป็น garden view สวยมาก ตรงนี้เป็นย่านแบบมุมโปรดของเมือง Antwerp ที่แจ็คชอบมานะครับ อันนี้เป็นภาพมุมกว้างนะฮะ มีความเป็นแบบ ความ มินิมอล นี่เลย ส่วนถ้าเดินเลี้ยวขวาออกมาหน่อยเนี่ย มันก็จะเป็น ฝั่งตรงนี้มันจะเป็นในส่วนของพวก ร้านรวงทั่วไปเนี่ยนะครับ Mango Zara อะไรพวกนี้มันจะอยู่ใน main shopping street หลักๆ เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราไปตามหาต่อว่าเราจะได้ร้านไหนอีกนะครับ เมื่อกี้ไปเดินเล่นร้าน COS มาร้าน COS ก็มีเสื้อโค้ทเซลล์ 50% นะฮะ จาก 250 ยูโรเหลือ 125 ก็น่าสนนะครับ แต่ว่ามันใกล้ซัมเมอร์แล้วสิ ช่วงนี้มันสปริงแล้ว นอกจากนี้ที่เมือง Antwerp เนี่ยก็ยังมีเป็น Mode Museum นะครับ ก็คือ fashion museum ตั้งอยู่ที่ถนน National Street National Straat นะครับ แต่ว่าอ้าววันนี้เหมือนปิดเพราะมีอีเวนต์เหรอ อ้าว Mode ปิด museum ปิดนะฮะ อ๋อ จะมาดู museum fashion museum ซะหน่อยวันนี้ปิด อ่ะ เอาเป็นว่าดูวิวรอบๆไปก่อนแทนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็คือ ตรงนี้ก็คือเหมือนเป็นร้านหนังสือ เข้าไปดูไหม เป็นร้านหนังสือแนวอาร์ตนะครับ อ๋อเสียดายมากเลยเปิดกี่โมงเนี่ย อังคารถึงวัน Sunday 10 โมงถึง 6 โมงเย็น ปิดวันจันทร์ วันนี้วันอะไร วันนี้วันพุธ เสียดาย ปิด ไม่เป็นไรไปช้อปปิ้งกันแทนแล้วกันวันนี้ และจริงๆแล้วนะครับที่ Antwerp เนี่ยยังมี shop ลับ อีก shop หนึ่งก็คือเป็นร้านของแบรนด์ที่ชื่อว่า Stefan Schneider ซึ่งร้านนี้อยู่ในหลืบคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักนะครับ มันอยู่ตรงนี้ นี่นะฮะ Stefan Schneider เป็นช็อปของ Stefan Schneider Spring Summer 22 นะครับ นี่นะครับ ฝั่งขวาหนึ่งก็คือเป็นร้านหลุยส์ที่เราเดินผ่านมา แล้วก็ถนนข้างหน้านี้ก็ยังคงเป็น shopping street อยู่เช่นกันนะครับ ก็ทุกคนจะเห็นว่ามันก็จะมีร้านพวก เป็นร้านแบรนด์เล็กๆนะครับ ไม่ได้เป็นแบรนด์ในขนาด global scale เป็นแบรนด์ European brand ซะส่วนใหญ่นะฮะ มี Chanel อยู่ทางร้านนู้น Chanel Other Stories แต่ว่า Chanel ตรงนี้ไม่ได้เป็นร้านขายเสื้อผ้าและกระเป๋านะครับ เป็น Chanel Makeup Fragrance เครื่องสำอาง Hogan อยู่ข้างหน้า แล้วก็มีร้าน Fries Terrabu นะครับ Terrabu อยู่ทางซ้าย สังเกตได้ว่าที่ Antwerp เนี่ยก็ยังจะมีแบบเป็นชาวยิวนะครับ ที่เขาแต่งตัวในลักษณะ traditional clothing นะครับ คือบางคนเนี่ยเขาก็จะยังใส่หมวกที่มันเป็นหมวกแบบเป็นหมวกทรงเค้กคล้ายๆหมวกที่เป็นรูปเค้กกันนะครับอยู่ ซึ่งไม่ค่อยเห็นแล้วในเมืองอื่นในยุโรปหรือว่าเราไม่ได้ไปเองก็ไม่รู้ แต่ว่าที่ Antwerp เนี่ยก็ยังมีคนที่ใส่ ชุดในลักษณะ traditional อยู่บ้างนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราจะมาดูช็อป The North Face กัน เดี๋ยวขอเข้าไปช้อปปิ้งดูก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตรงนู้นจะเป็นอาคารสำนักงานตำรวจแห่งเมือง Antwerp นะครับ นี่ ร้านมองบลังนะฮะ มองบลัง แล้วก็มีร้านคาเฟ่อยู่ข้างหน้า ตรงนี้เป็นร้านคาเฟ่ นี่ เป็นร้านคาเฟ่ที่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ คนเขาก็จะมา hang out กันนะครับ ตรงนี้ นี่แล้วก็ย่านนี้ก็จะเห็นคนแบบแต่งตัวจัดๆนิดนึง เดินไปเดินมา นี่โลกที่หนึ่งนะครับ รถก็ต้องจอดให้คนข้ามถนนก่อน ตามประสาโลกที่หนึ่ง Oxford Toneelhuis Toneelhuis ไม่แน่ใจว่ามันเป็นโรงละครหรือเปล่าสมัยก่อน แต่มันดูลักษณะคล้ายๆกับแบบ โรงละครโอเปร่าอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่ มีรถไหม นี่นะคะ อย่างที่บอกว่าร้านฝั่งนี้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่แบบ Longchamp นะครับ ร้านขาย carpet Ralph Lauren Louis Vuitton หรือว่าจะเป็น Belgian brand เองอย่างเช่น Delvaux นะครับ Delvaux ตั้งแต่ปี 1829 แล้วนะฮะ เป็นแบบ heritage brand ของชาวเบลเยียมนะครับ นี่ Louis Vuitton นะฮะ แฟน Louis แต่ส่วนใหญ่อะ Jackie จะไม่ใช่คนที่แบบซื้อของแบบแบรนด์หลุยกุชชี่อะไรพวกเนี้ย เพราะเราแบบเราไม่ชินเราแบบเราชอบแบบ standalone designer มากกว่า นะฮะ ช็อปชาแนลตรงนี้คือแบบสวยมากเลยอะต้องถ่ายรูปอะ ชาแนลคือแบบน่ารักมาก Paul Smith นะฮะ อย่างหนึ่งที่ชอบในยุโรปเนี่ยก็คือแบบ ร้านรวงแฟชั่นช็อปต่างๆ เขาจะทำแบบเป็นบูติกอยู่ข้างนอก ไม่ได้อยู่แบบเป็นห้างเหมือนที่ไทย หรือว่าในเอเชียเนี่ย ส่วนใหญ่ในเอเชียแบบช็อปต่างๆ ก็จะอยู่ในห้างกันใช่ไหมฮะ แต่ว่าที่นี่เนี่ยจะอยู่ที่ ข้างนอกริมถนนเลย นี่เดวาว นั่งปิกนิกไปนะ กินขนมปังมองร้านชาแนลไป บรรยากาศดีมากนะครับที่เมือง Antwerp เคเลบรูอีกแล้ว มีหลายสาขามาก ที่แจ็คชอบแฟชั่น Antwerp เนี่ยแฟชั่นจากดีไซเนอร์จาก Antwerp เนี่ยพอรู้สึกว่าในช่วงปีแบบตั้งแต่ปี 2012 อะไรช่วงนั้นนะครับแบรนด์พวกเนี้ย Dries Van Noten Les Hommes เนี่ยอย่างที่บอก Les Hommes หนึ่งในแบรนด์ที่ เรารู้จักเป็นแบรนด์แรกๆเลย นี่นะครับ Les Hommes เป็นแบรนด์ที่เรารู้จักในแบรนด์แรกๆจากเบลเยียมเลยเนี่ยเรารู้สึกว่าเขามีดีไซน์ที่แบบค่อนข้าง modern แต่ Les Hommes เราไม่เคยซื้อเสื้อเขาเลยนะเพราะเสื้อเขาแพงมาก ตรงนี้ก็เป็นคาเฟ่นะฮะ5 ปีที่แล้วกับตอนนี้เนี่ยร้านก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับ ร้านรวงก็เปลี่ยนไปเยอะมาก มันเคยมีร้านแบบ Hermes อะไรพวกนี้อยู่ด้วยแล้วก็แบบ ย้ายออกไปหมดเลย น่าจะเป็นเพราะโควิด Moncler เห็นไหมฮะ ร้านฝั่งนู้นก็คือเป็นร้าน Moncler นู่น แต่ก่อนตรงเนี้ย ร้านเนี้ย ที่เห็นเนี่ยที่เห็นเป็นแบบ marble black marble เนี่ยอิฐสีดำๆเนี่ย มันเป็นร้าน Philipp Plein นะครับแต่ก่อน แต่ว่าน่าจะขายไม่ดี หรือแบรนด์ bankrupt เองเพราะคนไม่ค่อยชอบแบรนด์เยอะๆนะฮะ ส่วนนี้เลยสาวก Chanel ต้องมานะครับ สาวก Chanel ต้องมาร้านนี้เท่านั้น 700-800 ราคาแรงมากนะฮะ Dsquared ก็มาร้าน Dsquared เข้าไปดูไหม ลองไปดู Dsquared ดีกว่า Dsquared ก็แบบเป็น affordable ขึ้นมานิดนึงเนาะ ลองเข้าไปดู Dsquared ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง Now your mannequins don't have the scarf.
Sorry?
Your mannequin don't have the scarf now.
No, no, no.
It's missing a piece now.
Yeah. We also have to sell it at the end. But
อ่ะได้มาแล้วสรุป Dsquared นะ เมาไปเมามากับ SA คนขายนะ เจ้าของร้านบ้าง Store Manager บ้าง เมาไปเมามาได้ของเลยนะครับ ยังไงดีกับร้านคอส คือ อยากได้นะ แต่ว่า คือเราอะมีโค้ทอยู่ตัวหนึ่งเป็นตัวยาว ซึ่งก็ถ้ามันเป็นสีดำเราจะอยากได้มากกว่านี้ คือตอนนี้มันตรงนี้มันก็สวยแหละ ถามว่าสวยไหมสวยแต่ว่า คือวันนี้ช้อปปิ้งไปเยอะแล้วก็เลยแบบพอก่อนไหมอะไรไหม ก็เลยแบบอ่ะ ถ้างั้นยังไม่เอาละกัน เพราะว่าเราก็มีโค้ทตัวยาวอีกตัวหนึ่งอยู่ แต่แบบที่ชอบก็คือเพราะตัวนี้มัน มีความมันใหญ่อะมันแบบใส่แล้วมันมี space between body มันมีแบบ มี space between my body ก็คือมันมีแบบ มีช่องว่างที่ว่างระหว่างร่างกายเรากับเสื้อผ้าอย่างเงี้ยมันแบบเวลามันมี movement ขยับตัวไปมาอะไรเงี้ย มันก็แบบ สะดวกนิดนึงอ่ะ เราไม่ชอบแบบ feel แบบใส่โค้ทแล้วแบบ รู้สึกอึดอัดอะไรเงี้ย Jackie จะไม่ค่อยชอบ นะฮะ ก็เลยแบบอ่ะตัดสินใจยังไม่เอาแล้วกัน เพราะว่า ช้อปปิ้งไปเยอะแล้ว นะ เพราะว่าเดี๋ยวเดือนนี้ก็จะมีทริปรออยู่นะครับ แล้วก็จะต้องเดินทางกันอีกหลายที่หลายหนแห่งนะ เอาเป็นว่ายังไม่เอาแล้วกัน นะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นเรียกว่ากรุงพลัส ก็จะมีย่านแบบ church มีโบสถ์ต่างๆ เป็นย่านเมืองเก่า จะมีรางรถไฟรถ tram นะฮะ เป็นรางรถ tram ที่มุ่งหน้าไปสู่ shopping street ชื่อว่าแมร์นะครับ ย่านแมร์จะเป็นย่าน shopping street ของเมือง Antwerp หวังว่าทุกคนจะชอบ episode นี้นะครับ ที่ Jackie Journey พาทุกคนมาช้อปปิ้งอีกแล้วนะครับ เอาเป็นว่า ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามการ subscribe แล้วก็กดไลค์วิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ฝากแชร์ด้วยเป็นกำลังใจให้ Jackie ด้วยนะครับ ครั้งหน้าเนี่ย episode หน้าเนี่ย Jackie จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนยังไงก็ติดตามดูด้วยนะครับ ฝากติดตามเป็นอย่างมาก แล้วก็ขอบคุณมากจริง ๆนะครับ ที่ติดตามกันมา เอาเป็นว่าเราจะพยายามทำคอนเทนต์ให้ดีมากยิ่งขึ้น พาไปทัวร์นะครับ เมืองต่างๆของยุโรป พาไปทัวร์เมืองต่างๆของยุโรป เอาไว้เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะครับ นี่เมือง Antwerp นะครับ วันนี้ลาไปด้วยภาพเมือง Antwerp จากย่านกรุงพลัสนะครับ สวัสดีครับ